สวัสดีนะครับ พัดดรอยแซนครับ เดี๋ยวมาสรุปงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่กล้องเทพอย่าง vivo X200 Ultra ให้ฟังกันนะครับ เราเห็นความพยายามของการพัฒนากล้องบนสมาร์ทโฟน ให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมากขึ้นมาตลอดนะครับ ทั้งการออกแบบชุดกล้องเสริมเข้ามา การชุดเลนส์กล้อง compact ไปอยู่บนสมาร์ทโฟน หรือแม้แต่ชุดเซ็นเซอร์บวกกล้องมาเชื่อมต่อและใช้งานคู่กับมือถือนะครับ แต่ความยุ่งยากและความเทอะทะแบบนั้นถูกแทนที่ด้วย vivo X200 Ultra ชุดเลนส์กล้องหลักที่ใช้กันนะครับ Ultra Wide Main Camera หรือว่า Telephoto เนี่ยจะถูกจับย่อลงมาในสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว พร้อมชุดเซ็นเซอร์กล้องใหม่ เลนส์ใหม่ ชิปเซ็ตที่ช่วยการประมวลผลภาพและก็วิดีโอ ผ่านความร่วมมือกับ ZEISS และนี่คือ vivo X200 Ultra นั่นเอง รอบนี้ vivo เลือกหยิบเอาเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะครับอย่าง HP9 ที่มีขนาด 1 ต่อ 1.4 นะครับ ความละเอียด 200 ล้านพิกเซล มาใช้เป็นตัวกล้อง Long Telephoto ส่วนเซ็นเซอร์หลักกับ Ultra Wide เรียกว่าจัดมาเป็นแพ็คคู่กับ LYTIA 818 ที่ขนาด 1 ต่อ 1.28 โดยครั้งนี้ครับมีการ set up ตัวกล้อง tele เนี่ยออกมาเหมือนกับได้เป็นตัวเลนส์ ZEISS APO มาใช้งานเลยทีเดียว กับระยะ 85 มิลรูรับแสง f 2.3 นะครับ มีการออกแบบชุดเลนส์ periscope ใหม่เพื่อรับแสงได้ดีขึ้น เรียกว่าเหมาะกับการถ่ายภาพ portrait มาก เก็บรายละเอียดได้ดีแม้แต่บนใบหน้า ตัวกล้องหลักปรับมาใช้เป็นระยะเลนส์ 35 มิลนะครับ กับรูรับแสง f 1.7 เรียกว่ามันจะแคบกว่าเลนส์ wide บนสมาร์ทโฟนทั่วไป แต่มันคือระยะที่เหมาะกับการถ่ายภาพ Snap และก็ Street มากๆ ส่วนกล้อง Ultra Wide มาพร้อมกับระยะ 14 มิลนะครับ รูรับแสง f 2.0 แล้วก็เป็นตัวที่ถ่ายดี เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ ตั้งแต่แสงปกติไปจนถึงแสงน้อย ส่วนหนึ่งมาจากเซ็นเซอร์คุณภาพสูงอย่าง LYTIA 818 นั่นเอง นอกจากเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ชุดเลนส์ถูกออกแบบใหม่ด้วยเพื่อให้รับแสงได้ดีขึ้น มีการเคลือบหลายชั้นนะครับ เพื่อช่วยปรับปรุงคุณภาพ ลดการสะท้อน ตลอดไปจนถึง ZEISS T-Star ที่การันตีเรื่องของการจัดการ Ghost และก็ Flare จากพวกแสงไฟต่างๆ เรียกว่าจัดเต็มชุดกล้องมาขนาดนี้นะครับ ก็ต้องลองให้ทาง CIPA ครับมาให้คะแนนไปเลย ผลออกมาคือได้คะแนน 5.0 ทั้ง 3 เลนส์นะครับ และ vivo เองก็ยังจัดหนักครับ ด้วยการทดสอบกล้องและก็เลนส์ของ X200 Ultra เนี่ยเทียบกับกล้อง APS-C นะครับอย่าง Sony A6007 ให้ดูคุณภาพและความคมของภาพจากตัวเลนส์อีกด้วย ยังไม่พอนะครับสำหรับใครที่เป็นสายซูมครับยังมีตัวเลนส์กระบอกครับเมื่อนำมาใช้งานร่วมกับตัวกล้องซูมของ X200 Ultra แล้วและระยะของการถ่ายภาพที่ 200 มิลรูรับแสง f 2.3 นะครับภายในเนี่ยมีการเลือกใช้ชุดเลนส์ทั้งหมด 13 ชิ้น ความคมชัดต้องเรียกว่าโหดมากครับ เพราะมีการทดสอบซูมที่ระยะประมาณ 70 เท่า เก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะครับ หรือจะเป็นการซูมไปที่ระยะ100เท่านะครับยังถือว่าถ่ายออกมาได้สวยเลย ส่วนการไปถ่ายคอนเสิร์ตนะครับบน stage เวทีการแสดง ก็มีการทดสอบให้ดูด้วยว่ากับระยะ 10 เท่า 20 เท่า หรือเจาะไปถึงระดับ 50 เท่า ก็ยังออกมามีรายละเอียดและคมชัดสวยงาม อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของการประมวลผลภาพถ่ายนะครับ ครั้งนี้เองก็มีการเลือกใช้ชิปอีก 2 ตัวทำงานร่วมกันครับ นั่นก็คือ VS1 และก็ V3 Plus โดยตัวชิป V3 Plus นั้นหน้าที่หลักๆคือเป็นการประมวลผลพวก ISP และ Post Processing ของภาพนะครับ ส่วนตัวชิป VS1 เนี่ยมาช่วยเรื่องของการโฟกัส การปรับเรื่อง exposure ภาพ และการทำ image stacking หรือการรวมภาพที่ถ่ายมาเป็นแบบ multi shot นั่นเองครับ ครั้งนี้ครับ vivo X200 Ultra มีการเพิ่มปุ่มกล้องเข้ามานะครับ เพื่อให้สามารถใช้ในการเข้าโหมดกล้องด่วนหรือว่าซูมได้ด้วย โดยจากที่เขา demo ให้ดูเนี่ยเห็นว่ามันสามารถใช้เลื่อนทำการซูม หรือว่าเอาไว้ปรับค่าอย่างเช่น exposure ได้ด้วยนะครับ เรียกว่าดีไซน์การออกแบบตำแหน่งเนี่ยมาแนวเดียวกับ Camera Control ของ iPhone เลย และก็ยังมีชุด grip นะครับที่รอบนี้ออกแบบมาได้ดีกว่าเดิมครับ ครั้งก่อนนี่คือแบบหลายคนบ่นมากๆว่าเหมือนกับเป็นแค่ grip มาวางไว้เฉยๆแต่รอบนี้ครับมาพร้อมกับชุดเคสพิเศษ เสียบเข้ากับตัวพอร์ต USB-C ด้านท้ายเครื่องครับประกบติดเข้ามาเลย คล้ายกับตัวของ Xiaomi นะครับ โดยมีปุ่มชัตเตอร์ให้มีปุ่มวิดีโอ มีเรื่องของตัวเลเวอร์เลื่อนซูมได้นะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ภายในอีก 2,300 มิลลิแอมเรียกว่าสามารถใช้เป็น power bank จิ๋วสำหรับการชาร์จแบตของตัว X200 Ultra เพิ่มได้ด้วย ส่วน LED Flash นะครับ ตัวนี้ก็มีการอัปเกรดเหมือนกัน ไม่ได้เป็นแค่ไฟฉายหรือไฟสว่างนะครับ แต่มีเรื่องของระยะทำการครับ เพราะเหมือนกับช่วงหลังหลายๆคน หรือว่าวัยรุ่น Gen ซง Gen Z เนี่ยชอบใช้แฟลชในการถ่ายภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งแสงไฟของเจ้า LED Flash ในรุ่นนี้เนี่ยสามารถรองรับการถ่ายภาพระยะตั้งแต่ 14 มิลไปถึง 135 มิลเลยทีเดียวครับ แล้วก็มาถึงงานวิดีโอครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าทั้ง 3 กล้องเนี่ยสามารถถ่าย slow motion ที่ 4K 120 เฟรมได้นะครับ ส่วนเรื่องของโหมดวิดีโอภาพสวยๆ เนียนๆเนี่ยรองรับนะครับ 4K 60 เฟรมนะครับ 10 บิต Log แล้วก็เลือกใส่ LUT ได้ด้วย มาถึงสเปคของ vivo X200 Ultra กันนะครับ ตัวนี้ได้เป็นหน้าจอ AMOLED 8T ครับ LTPO ขนาดที่ 6.82 นิ้ว ความละเอียดสูงสุด 2K สว่างสุด 4,500 nit ครับ Refresh Rate เป็น Adaptive 1-120 Hz รองรับ Dolby Vision นะครับ HDR Vivid ชิปเซ็ตก็ขยับมาใช้เป็น Snapdragon 8 Elite สเปคนะครับในส่วนของตัว RAM เนี่ยสูงสุด 16 GB โดยความจำสูงสุดคือ 1 TB นะครับ ชุดกล้องหลัง 3 ตัวก็อย่างที่ระบุไปตอนต้นนะครับ เซ็นเซอร์หลัก LiTime 818 ครับ เริ่มที่ระยะ 35 มิล กล้อง Ultra Wide ก็เป็น Retia 818 เช่นเดียวกันนะครับผมที่ระยะ 14 มิล ส่วนตัวกล้องซูมนะครับ Zeiss APO Telephoto ตัวนี้ครับเลือกใช้เป็นเซนเซอร์ HP9 นะครับระยะอยู่ที่ 85 มิลครับโดยระยะของ Optical Zoom อยู่ที่ 3.7 เท่า แล้วก็ซูมดิจิตอลได้อยู่ที่ 105 เท่า ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ระบบเสียงนั้นเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ แบตเตอรี่ภายในตัวเครื่องเนี่ยจัดมาให้ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ 90 วัตต์ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายนะครับที่ 40 วัตต์ ตัวเครื่องมีด้วยกัน 3 สีนะครับคือขาว ดำ แล้วก็แดงนะครับโดยราคาเริ่มต้นของ vivo X200 Ultra นั้นอยู่ที่ 6,499 หยวนครับในรุ่น RAM 12 โดยความจำ 256 นะครับประมาณ 29,000 หรือว่า 30,000 บาทนะครับตัวนี้ ส่วนเรื่องของพวกชุดกล้องกับตัว Camera Grip เนี่ยอันนี้มีการขายแยกต่างหากนะฮะเผื่อใครสนใจต้องบอกเลยว่า X200 Ultra นั้นจะวางขายเฉพาะแค่ในจีนเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราคงต้องหาเครื่องหิ้วกันมานะครับ วันนี้ผมพัดกล้องทีมรอยแซนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีการเปิดตัวมือถือใหม่ มีรุ่นไหนน่าสนใจเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ